ฟังดวงราศีมังกรกันเลยนะคะ ประจำเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ อุ๊ย ชาวมังกรนี่มีเรื่องที่ต้องคิดนะนะคะ มีบางคนจะได้เซ็นเอกสารนะจ๊ะในช่วงของเดือนกันยายนนะคะ ถ้าที่ผ่านมาป่วยอยู่ร่างกายจะแข็งแรงจากตัวเอง นะคะ การเดินทางมีอุปสรรค อืม นะคะ ต้องระวังอุบัติเหตุไว้ด้วยนะคะ การเจ็บป่วยนะ ชาวราศีมังกรเนี่ย อ่ะ มาดูจ้ะ ชาวราศีมังกรคะ ช่วงนี้ให้ระวังมันมีเรื่องเครียดนะคะ อันดับแรกเรื่องไม่ดีก่อนเลย เรื่องเครียดเกี่ยวเรื่องของการเดินทางนะคะ เอกสารสัญญาจ้านะคะ การดีล การติดต่องาน การเดินทางนะคะ การติดต่องานนี่ถ้าเกิดว่าใครมีเรื่องที่ต้องเซ็น เซ็นสัญญานะคะ ของชาวราศีมังกรเนี่ยนะคะ ระวังนะคะ จะต้องมี มีคนจะมา อ่า มาชวนคุณไปค้ำประกัน หรือมีคนคุณจะมาชวนคุณไปลงทุนร่วมหุ้น ปฏิเสธทุกช่องทาง แนะนำก่อนนะคะ เพราะว่าชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะรับใช้หนี้แทนคนอื่น อืม ต้องบอกก่อนนะคะ ใครจะไปชวนเซ็นทำสัญญานะคะ บอกเลยว่าปฏิเสธนะคะ ช่วงนี้นะคะ ผ่านเดือนนี้ไปหมอพิมพ์ไม่แนะนำว่าให้ไปค้ำประกันใคร ถ้าค้ำโดยเฉพาะเรื่องการออกรถ การซื้อบ้าน การทำอะไรแล้วแต่เนี่ย มันจะทำให้คุณมารับใช้หนี้แทนคนอื่น อย่างนี้ต้องระวังนะคะ แต่เรื่องที่ดีสำหรับใครที่รอนะคะ รอเกี่ยวกับเรื่องของการ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะคะ ยื่นวีซ่า การต่อเอกสารการสัญญานะคะ ในช่วงนี้โอกาสที่คุณจะสมหวังเนี่ยมันมีนะคะ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่รอวีซ่าอยู่ การต่อ การทำสัญญาอะไรต่างๆเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสผ่าน เจ็ด อีกที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีอุปสรรคบ้างนะคะ อาจจะต้องยื่นเอกสารเพิ่ม หรือค่าชาวราศีมังกรเดินทางไปต่างประเทศต่างจังหวัดให้ระวังเอกสารสูญหายนะคะ อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนนะ ต่อมาค่ะ ใครที่ตกงานอยู่ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ หมอพิมพ์แนะนำว่าให้สมัครงานใหม่ไว้นะคะ อย่าไปรออย่างใดอย่างหนึ่งนะนะคะ เรื่องงานยังไม่โดดเด่นที่คุณจะได้งานในช่วงของเดือนนี้นะคะ ต่อให้คุณได้งานคุณก็จะทำได้ไม่นาน สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ยังทำได้ไม่นานนะ โปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่คุณคาดหวังไว้เนี่ยนะ ให้ตรวจสอบเอกสารให้รอบคอบ ต้องรอบคอบนะคะคุณขานะคะ เพราะว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะมีคุณจะต้องเกิดสภาวะจำยอมที่คุณจะต้องเซ็น บางคนจะต้องเซ็นเพราะว่าเซ็นเอกสารเพราะความเป็นหนี้นะคะ เป็นแบบนั้นนะคะ ก็พยายามพิจารณาดูให้ดีแล้วกันนะคะ เพราะว่าการเซ็นครั้งนี้มันอาจจะต้องมีเกณฑ์เซ็นจำยอมเกี่ยวเรื่องของการรับหนี้หรือใครที่ขับรถต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ เมาแล้วห้ามขับด้วยนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ไปพบ มีโอกาสขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ เกี่ยวเรื่องของการขับรถ เกี่ยวกับเรื่องของหรือโดนตรวจสอบเกี่ยวเรื่องของประกันภัยนะคะ ประกันภัยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของภาษีพรบด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรต้องตรวจสอบเอกสารเกี่ยวเรื่องของรถยนต์ให้ดีแล้วกัน นะคะ ต่อมาค่ะพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้การค้าขายนะคะกำลังซื้อของลูกค้าลดน้อยลงนะคะ พยายามอย่าตุนอย่าตุนสต็อกนะคะ อย่าตุนสต็อกในช่วงนี้ไม่แนะนำให้ลงทุนให้ประคับประคองไปก่อน แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่หมอพิมพ์มองเห็นน่ะนะคะ ช่วงนี้เนี่ยถ้าเราเครียดเกี่ยวกับเรื่องสถานที่อยู่อาศัยเกี่ยวเรื่องของปัญหาเรื่องการเงิน แนะนำเลยว่าให้มองหารายได้เพิ่ม ใครมีงานประจำอย่าลาออกจากงานนะคะ อย่าตัดสินใจร้อน อย่ารีบร้อน อย่าเซ็นใครให้เราเซ็นเอกสารต้องดูหน้าดูหลังให้ดีตรวจสอบเอกสารให้ดีจ้า ต่อมาค่ะ เรื่องของการเงิน นะคะ เรื่องของการเงินการเงินเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายไปกับเรื่องของการซ่อมแซมบ้านสถานที่อยู่อาศัยนะคะ มีดวงใช้จ่ายเยอะมาก เป็นรายจ่ายที่เราไม่คาดคิด เป็นรายจ่ายที่เราต้องจ่าย บางคนจะจ่ายไปเกี่ยวเรื่องประกันสุขภาพประกันอัคคีภัยนะคะ มีดวงที่ต้องจ่าย อืม เป็นแบบนั้นนะคะ บางคนก็คือไม่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเป็นการวิธีการแก้เคล็ดเสริมดวงของชาวราศีมังกรนะคะ หมอพิมพ์อยากให้ไปบริจาคเลือดบ้างนะคะ หรือกอฟันนะ มันมีดวงที่จะไม่สบายนะคะ บางคนไม่มั่นใจ บางคนจะต้องไปตรวจสุขภาพ หรือมีเหตุที่ต้องการ เอ่อ มีเหตุการณ์ มีการนัดดิว นัดหมายเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ หรือการเสริมสวยความ เอ่อ ความงามก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เรื่องการเงินประคับประคองนะคะ คุณขาระวังค่าใช้จ่ายโดยที่เราไม่คาดคิด มันจะมีทั้งจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่ารายจ่ายที่มันจะต้องจ่ายอะค่ะคุณคะ แต่จ่ายค่าธรรมเนียมจ่ายค่านู่นค่านี่ที่เราต้องจ่ายแล้ว แล้วมีรายจ่ายที่นอกเหนือจากนั้นด้วยนะคะ ถ้าชาวราศีมังกรต้องการหาตัวช่วย หมอพิมพ์มองว่าเป็นงานที่คุณทำนั่นแหละนะคะ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดี คนใกล้ตัวช่วยเหลือได้นะคะ แต่ว่าตอนที่เขาช่วยเหลือมันก็ดี แต่ว่ากลัวว่าพอช่วยไปแล้วสักพักหนึ่งคนใกล้ตัวนี่แหละ จะกลับมาทะเลาะกับคุณเอง นะคะ อันว่าต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาการนัดหมายบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ เอาเป็นว่ามันมีความเครียดเลยทีเดียวชาวราศีมังกรนะ แต่ว่าก็ต้องสู้ งานที่โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของงานเดินทางงานทางไกลงานต่างประเทศ ใครที่อยู่ต่างประเทศจะเดินทางกลับมาก็ต้องระวังปัญหาเกี่ยวเรื่องของเอกสารนะคะ เอาละค่ะนะ จะไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีสีด้วยนะคะ ต้องระวังการเงินค่าใช้จ่ายของคุณเยอะค่ะ หาตัวช่วยตัวคุณเองนั่นแหละที่ต้องช่วยช่วยตัวเองนะคะ มีคนให้คำปรึกษาได้นะคะ แต่ช่วยเหลือเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราชาวราศีมังกรต้องประคับประคองในช่วงของเดือนกันยายนนี้ให้มากๆเลยจ้ะ ถ้าจะตัดสินใจจะทำอะไร ขออย่างเดียวว่าให้ดูเหตุและผล อย่าตัดสินใจโดยที่เรานะคะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรด้วยความใจร้อน ถ้าไพ่แบบนี้คุณคุณจะตัดสินใจด้วยความใจร้อนนะระวังตัดสินใจผิดพลาดนะคะไพ่กันมาแบบนี้นะคะนะแล้วเราคุณจะเสียใจภายหลังใจเย็นนิดนึงต่อมาเรื่องความรักค่ะความรักเนี่ยนะคะคนกำลังเครียดนะคะมีดวงห่างจากคนรัก นะคะอยู่ห่างไกลกันเวลาต่างกันนะแล้วก็พูดง่ายๆว่าความรักของคุณเนี่ยมันมีถ้าถ้าคุณ สถานะความรักไม่ชัดเจนนะมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่นั่นแหละแต่ว่าตัวคุณน่ะอาจจะต้องมีเรื่องข้อตกลงให้ชัดเจนมากขึ้นสำหรับคนรักนะคะมีดวงห่างไกลนะมีดวงที่ไม่เข้าไม่เข้าใจกันมีเรื่องหึงเรื่องหวงเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันแต่สำหรับใครคิดว่าจะตัดสินใจจะอยากจะเลิกดีไหมเนี่ยมันจะตัดสินใจด้วยอารมณ์เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์มันจะพังที่เราไม่ได้พังที่ใครใจเย็นนิดนึงดึงเวลาถ้ามีเรื่องตัดสินใจดึงเวลาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวคุยกันวันหลังนะคะเพราะว่าคน ชาวราศีชาวราศีมังกรเนี่ยจะบอกว่าคนจะตัดสินใจแบบปุบปับปัจจุบันทันด่วนหรือทันทีทันใดมันทำให้เราเสียหายนะคะ เอาละค่ะคนโสดยังไม่พบรักต่อให้เจอก็เป็นรักที่แบบคนมีเจ้าของแล้วนะคะสถานะไม่ชัดเจนช่วงนี้ชาวราศีมังกรเร่งเสริมดวงเลยค่ะคุณค่ะไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์อิติปิโสนะคะอิติปิโสร้อยแปดจบ นะคะบทอะไรบทมหาเมตตาใหญ่ก็ได้บทชินบัญชรก็ได้นะคะหรือจะเป็นบทอะไรที่คุณถนัดได้หมดเลยคาถาเงินล้านได้ไหมได้ค่ะนะคะ อะไรก็ได้หมดที่คุณถนัดเนาะต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องเร่งสวดมนต์แล้วล่ะเพื่อที่คุณจะได้มีที่ยึดอยู่ในใจเพราะว่า ดวงของคุณมันเหมือนเครียดอะนะคะเขาเรียกว่าให้ก็ทุกข์ไม่ให้ก็ทุกข์ชาวราศีมังกรจะเจอสถานการณ์คับขันแบบนี้กลืนไม่เข้าคายไม่ออกค่ะ เอาละค่ะโชคลาภไม่เด่นนะจ๊ะตัวเองไม่ค่อยเด่นเท่าที่ควรวันที่ดีของชาวราศีมังกรก็คือวันจันทร์อังคารจันทร์อังคารพุธดีค่ะจันทร์อังคารพุธดีการดีลงานการติดต่องานนะถือว่าไปได้สวยนะจ๊ะนะคะอืมต่อมาค่ะ ในส่วนของชาวราศีมังกรนะคะสัปดาห์ที่ดีของคุณคือสัปดาห์แรกๆสัปดาห์ที่หนึ่งดีแต่ว่าสัปดาห์ที่สามที่สองที่สามที่สี่เนี่ย เตรียมเงินไว้เลยจ่ายซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมนั่นนะคะต้องต้องต้องวางแผนตั้งรับให้ดีกับดวงชะตาที่กำลังจะเกิดขึ้นบางคนอาจจะมีผลกระทบน้อยเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมไม่ได้เจาะจงผู้ใดนะคะไม่ได้เจาะจงผู้ใดนะเพราะฉะนั้นแล้วเอาเป็นว่าในสิ่งที่หมอออกมาเตือนเนี่ยต้องระวังกันนิดนึงมันจะมีความเครียดอยู่แล้วล่ะนะคะแต่เพียงแต่ว่าชาวราศีมังกรจะตัดสินใจเพื่อความประชดประชันมากกว่ามันไม่ได้เป็นผลดีกับเรา อ่าโอเคนะคะมีอะไรบ้างทิศที่ถูกโฉลกเป็นทิศตะวัน อืมเป็นทิศเหนือค่ะคุณค่ะเป็นทิศเหนือนะเป็นทิศเหนือให้ระวังสุขภาพด้วยค่ะช่วงนี้อาจจะเหนื่อยจะปัญหาปัญหาที่เกี่ยวเรื่องของไมเกรนความดันความเครียดลงกระเพาะได้นะคะเบาๆก็ระวังลื่นล้มนั่นแหละชาวราศีมังกรจ๋านะคะช่วงนี้พยายามสวดมนต์เยอะๆนะคะถือศีลห้าอยู่บ้านก็ได้อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆค่ะนะคะคือมันจะได้มีความสบายใจเอาเนี้ยกันอะไรที่เราเสียไปนะคะมีเรื่องที่ที่มันจะต้องเสียไปเนี่ยเบาๆเนี่ยชาวราศีมังกรอาจจะได้ข่าวไม่ค่อยดี นะคะ ที่ทำให้เราเครียดบ้างนะคะ บางคนได้เอกสารทวงหนี้ได้เอกสารบางทีลืมจ่ายค่าบิลนู้นบิลนี้อะไรประมาณนี้ที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้บางคนก็ลืมจ่ายค่าบิลค่าไฟฟ้าค่าน้ำค่าไฟอะไรประมาณนี้นะคะ บางทีเอกสารสูญหายหาไม่เจอทำให้เราพลาดเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายตามบิลนั่นเองค่ะ สีเสริมดวงค่ะคุณขานะคะ เป็นสีดำเป็นสีดำฟ้าน้ำเงินค่ะคุณขาแล้วก็ส้ม ส้มขาวเหลืองได้นะจ๊ะการเสริมดวงนะคะ ก็อย่างที่บอกแล้วสวดอิติปิโสพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก็ได้นะคะ โชคลาภของคุณจะมาจากการเก็งแล้วก็เลขธูปเสี่ยงทายนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกี่ยวเรื่องการเสี่ยงโชคจะได้ไม่คุ้มเสีย แต่เลขหน้าไพ่เรามาดูกันเลยค่ะ เลขหน้าไพ่ก็จะเป็น หกเจ็ดเจ็ดหก นะคะ เจ็ดสามสามเจ็ด แค่นี้นะคะ ก็ขอให้ ชาวราศีมังกรโชคดี สุขภาพก็ต้องระวังของความเครียดนะคะ เบาเบาหวานความดันนะคะ สู้ๆไปกลับมาพบกันใหม่ในในคลิปหน้าค่ะ